เอาแทงผมเหรอ1 2เอ้ยอุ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 ้ยสวัสดีพี่ลูกคนเรียนทุกคนนะครับ
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까야.
ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า 100,000 คน เครดิตดีไม่มีโกง เพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจขาย ID เกม ROV และมี ID ให้เลือกเป็นจำนวนมาก เริ่มต้นที่ 50 บาท และยังมี ID โหดๆ rank สูง มีให้เลือกหลากหลาย หรือใครที่อยากขาย ID ทางเพจก็รับซื้อราคาร้อน แล้วได้เงินทันที ไม่มีโกง ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป สวัสดีพี่ลูกเคลียร์ทุกคนนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาเล่นตัวที่มีชื่อว่ามูราดกันนั่นเองนะครับผมเรามาเล่นเป็น skin ของ เบลียคูยะกันแล้วนะฮะผม บอกเลยว่า สุดโหดเป็น skin ที่แบบว่าผมชอบมากแล้วตอนนี้เราเจอ ทั้งทาร่าทั้ง เคสโคตรหนานะ <laughs> คือคุณจะหนาไปไหนครับ ไม่รู้ว่าจะหนาไปไหนนะฮะโอเคเดี๋ยวเราก็ค่อยๆฟาร์มไปก็แล้วกันนะครับผม ค่อยๆฟาร์มไปอุ้ยกลางเดี๋ยวทำไมเดิน เฮ้ยเหมือนเพื่อนจะไปเวทแล้วนะ ไม่นะเหมือนเพื่อนจะไปเวทไม่เป็นไรกลับเลยดีกว่า โอเค ค่อยๆฟาร์มดีกว่านะฮะจังหวะนี้ ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้แต้มผมอยู่ที่อันดับที่ประมาณตอนนี้ยังอยู่ใน top 10อยู่นะฮะ ผมก็ขอให้มันอยู่ใน top 10อย่างนี้ต่อไปจนถึงสิ้นเดือน เพื่อนๆอย่าแซงผมเลยนะครับ <laughs> ถ้าไม่ติดเม็ดส้มนี่กูเลย มัวแต่โม้ไง มัวแต่โม้ไงแล้วใช้ผนิตไปแล้วด้วยไง ฮะ เลเฮดโกเรียบร้อย แห้งไอ้บ้า ไม่เป็นไรค่อยๆฟาร์มไปก็แล้วกัน ค่อยๆฟาร์มไปก็แล้วกันค่อยๆฟาร์มไปก็แล้วกันค่อยๆฟาร์มไปก็แล้วกันค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้โหครึ่งหลอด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 หมายถึงใครหมายถึงกูเนี่ยนะ โอ้โห เจอแต่หนาๆกันท่านผู้ชม ตอนนี้ผมว่าผมต้องออกมุรามาสะนะฮะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดๆไล่อีเวนต์ก่อนเฮ้ยคิเลนคิเลน คิเลนตายบอกเลยครับจังหวะนี้ สวยอยู่ครับสวยอยู่ สวยอยู่ประตู3ตัวโยกเข้าไปจังหวะนี้ เรียบร้อยอุ้ย triple kill เลยเหรอโอ้โหสุดยอดจัดๆบอกเลยว่าเฟี้ยวๆ triple kill นะสำหรับโลลิออนโลลิออนแผ่นนี้ก็ค่อนข้างที่จะเกร่งมากๆเกร่งมาสั้นนี่ลากมาฟาร์มซ่องกอง เฮ้ยแต่แบบ damage เรายังไม่พอแล้วเราจะ ลากมาฟาร์ม2กองเพื่อให้มันฟาร์มช้าเพื่อ การฟาร์ม2กองก็มีข้อเสียนะถ้า damage เราไม่แรงพออย่าทำอย่างนี้นะฮะ <laughs> มันจะเป็นแบบเมื่อกี้ มันจะแห้งๆหน่อย <laughs> โอเคค่อยๆฟาร์มไปก่อนก็ได้ฮะ ปรับโอเค บอกเลยว่าเฟี้ยวฟราวอยู่ปับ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  แจ๋วครับแจ๋วแจ๋วแจ๋วครับแจ๋ว วิไม่โดนครอบ ผมอยากได้ skin มูลาดร่างเทพมากเลย ร่างที่แบบขี่ดาบอะไรแบบนี้ ถ้าผมได้นะ บอกเลยว่าสวยหรือ แต่ไม่เป็นไรฮะเรามีเบียร์คุยะแล้วก็อุ่นใจแล้วแค่เบียร์คุยะก็เท่พอแล้วแค่เบียร์คุยะก็เท่พอแล้วฮะ จัง นี่จังหวะนี้เรียบร้อยบอกเลย นะครับใครที่ดูอยู่นะฝากเป็นกำลังใจสำหรับมูลาดเมสส้มของผมด้วยนั่นเองนะครับมันใกล้จะมาแล้วฮะเหลืออีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะ แล้วมันมีวันที่31ด้วย เฮ้ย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  save ก่อน save ก่อน อีกหนึ่งวิผลิตมา เรียบร้อยเอ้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 ยโอ้โหมันตีทันด้วย ไม่ก็ได้คิวเลนมาคิวเลนอย่างนั้นเด็ด แล้วแบบว่าลิเลียน่าแบบเข้ามาพอดีเลยเมื่อกี้คิวเลนฆ่าผมไม่ตายนะเว้ย เฮ้ยบ้านะ คิวเลนฆ่าผมไม่ตายนะเมื่อกี้อ่ะมันฆ่าผมได้ไงวะ บับเบิลแทงใช่หน่อยอ้าวเออดีดีนึกว่าไม่แทงให้ ไม่แทงให้จะใจร้ายมาก ฟาร์มไปครับเรียบร้อยครับมูราต้องมาแล้วครับ มูรามาสะต้องมาแล้วครับปั๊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 บเรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอเคครับลงขอไปฟาร์มล่างก่อน1 2โอเคปั๊บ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 เรียบร้อยครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเพื่อนจะโดนหรือเปล่า แล้วยังไงแล้วยัง1 2 3 4 1 3 4แล้วยัง เอ้ย ปาดใครดีวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูถามจริงโอ้โหไม่ตายเราลังเลว่าเราจะปาดใครเอาหมดฮาร่าแม่งเลยเอาแม่งดีเอาแม่งดี อ้าวโดดโดดเหรอโดดเหรอโดดโดดโดดโอ้โห คือแบบอุ๊ยอุ๊ยโอ้โห หนาไปบางทีหนาไปนะฮะ <sighs> สุดยอดอุ๊ย ไวเลตคิวเลน โดนไหมไวเลตแต่ได้ป้อมล่างไม่เป็นไร ถือว่าคุณทำภารกิจลุร่วงไปได้ดี กลับแล้วฮะ <laughs> สวยครับ <laughs> สวยครับผม อะไรมันยังไงครับเนี่ย มันยังไงครับเนี่ยเอาไปครึ่งหลอดก็ได้แค่ครึ่งหลอด แล้วยังไงโรลิออนได้หรือไม่ ได้หรือไม่ได้หรือไม่ได้หรือไม่ไม่ได้ โอเคครับ อยากให้มูราด buff มา เมื่อไหร่มูราดจะมา <laughs> มับ buff เฮ้ยถ้าผมเล่นมูราดเม็ดส้มแล้วผมจะเล่นตัวอะไรต่อดีครับผมนี่ ตอนนี้ยังคิดไม่ออกนะครับว่าจะเล่นตัวอะไรแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรนะต้องดูก่อนนะครับต้องดูก่อน ว่าจะเป็นตัวอะไร ว่านาคอสผมก็เก็บแล้ว เฮ้ยแล้วจังหวะนี้ยังไงทาร่ายังไงทาร่ายังไงทาร่ายังไง ทาร่ายังไงมันยังไงมันยังไงหือหือหืออย่ามาหืออือหืออือนะฮะ เฮ้ยแล้วบับบูเราหมดอีก อย่ามีใครมาลาดนะ ไม่มีใช่ไหมโอเคแล้วได้มูลานะฮะ ถือว่าสวยอยู่ได้มูลานะครับผม บอกเลย จังหวะนี้ ผมว่าต้องออกทั้งมูลาทั้งทารอนนะฮะเอาไว้ตีเร็วนะฮะตีสู้กับคิวเลนตีสู้กับแท้งนะฮะ ดาบแดงเราสับเขาไม่ตายหรอกชุดเดียวอ่ะ เฮ้ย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  โอ้โหอะไรกับนี่ โคตรแรง มันตันนานเกินอ่ะเราไม่มีรองเท้ากันซีสเรย์ อุ้ยอุ้ยแล้วฟิกอย่างเท่แล้วยิงแล้วเรียบร้อยไวเลต ฮ่าฮ่าไวเลตอุ้ยอุ้ยอุ้ย โยกเข้าไป แล้วยังไงตายไหมอุ้ยตาย แล้วยังไงตรงนั้นบวกไปนะเพื่อนเราจะเอากลาง บวกไปเลยเต็มที่เลยเราได้กลางละ เต็มที่เลยครับ <laughs> ไปแล้วมูลาสปีดพลุส เอ้ยเอ้ยไม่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  แจ๋วไม่มีใครมา ถือว่าแจ๋วแจ๋วถือว่าเจ๋งแจ๋วฮะ โอเคครับค่อยๆฟาร์มไปก็ได้ฮะ เอ้ยตายไหมอีกทีเดียว มันตายนี่หว่า สวยหรูครับสวยหรูเอ้ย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  ไม่เป็นไร แค่นี้ก็อุ่นใจแล้วฮะ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว ไม่ได้3 4ปาดเข้าไป เฮ้ยอย่ามาบูผมมาบูผมอย่านะอย่านะ โอเค สวยครับ เอาแล้วจังหวะนี้ ปึ๊บโอ้ยอันตีหมดไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ยอันตีหมดไม่งั้นได้สับ แต่เราได้คิดเลยมาอยู่1 2 3 4เรียบร้อย เรียบ ไม่ได้วะ เฮ้ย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  มันจะเกินไปหรือเปล่า โอเคครับ ไปแล้วเอาเท่าที่ได้พอ โอ้เมื่อกี้ตีธรรมดาได้นะทารอนต้องมาครับทารอน เกมแรงสูงมันเริ่มตึงนะเริ่มตึง โอเคครับแต่ก็ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ เฮ้ยมีนกมาส่องด้วย แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะเอ้ยโอ้ย <laughs> กดอันติไม่ได้ทีเลยบ้าบอมาก รีก่อนดีกว่า น่าจะมีท่าวาร์ปเนาะถ้ามีท่าวาร์ปนี่เท่เลยนะฮะ เท่เลย เท่เลย โอเคครับผมเดี๋ยวดูอยู่นะฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะฮะเรามาลุ้นกันนะครับว่ามูลาผมจะไปได้ไกลขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวอันติ ขอแค่เม็ดส้มก็พอแล้วอันดับหนึ่งคงจะยากอันดับหนึ่งต้องเป็น COV นะฮะแล้วจังหวะนี้เหมือนจะมีบวกนะจังหวะนี้ตีข้างแพง เดี๋ยวคิวเล่นมาหลบ1 2นี่เอ้ย นึกว่ามันจะสไลด์อีกทางนึงแล้วจังหวะนี้เอาเราวิ่งหัวสั่นเราวิ่งหัวสั่นแตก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  เอ้ยสกัดมาซะนี่ไงตายไปดิ สกัดสกัดสกัดสกิดอะไรวะเนี่ย ไปเรื่อยเลยฮะ ไปเรื่อยเลยจบบ้านแม่งเลยนะจังหวะนี้จบบ้านแม่งเลยจังโอ้ยเขาปิดป้อมไม่เป็นไรเอ้ยแต่เป็นอยู่โอ้โหป้อมยิง คือวน Spirit of Submission เข้าไปแล้วเมื่อกี้เฮ้ยเดบาแหลกถอยดีกว่าเพื่อนยังไงเพื่อนเอาต่อเหรอ โอ้มันเดือดมันเดือดมันเดือด เดือดอะไรวะเนี่ยถอยเพื่อน ก็ไม่ไหวกินเลนมาด้วย ก็ไม่ไหว กูว่าไม่ไหวกูว่าคิเลนนี่แหละไม่ไหว จบได้เลยเนี่ยจบได้เลยเนี่ยโอ้โหมึงมีอันติอีก ทับไปแล้ว เกือบ ไปเร็ว ถอยไหมเนี่ยจะถอยไหมเนี่ยจะถอยไหมเนี่ย ได้อยู่ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว โอเค ไม่ได้ละเราเอาเท่าที่ได้ฮะเอาเท่าที่ได้โอ้โหเฉียวหน้าเราได้ทารอนก่อนถ้าได้ทารอนบอกเลยว่าตีเร็ว ตีเร็วแล้วก็ อันติก็ไม่แรงเหมือนดาบแดงนะแต่ ก็ได้ตีเร็วแล้วก็ได้ตีแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดมานะฮะ เอาไว้ตีแทง ถึงเราจะไม่ค่อยได้ตีก็แล้วแต่ว่ามันเก็บจะแตกเร็วด้วยเอาไว้สู้คิวเลนด้วยแหละประเด็นคือเพราะว่าถ้าเราตีสู้คิวเลนได้ก็ คิวเลนก็แบบ <laughs> ไม่ได้กินพี่หรอกไอ้น้อง ขอนะ มันเบลอเนี่ย ไปแล้ว มันจะมีบลวกเปล่า เอ้ยกลับไกลเกิน ผมว่าไฟตรงนี้แหละ ผมว่าเปิดป่าแล้วยังไงยังไงผมไม่มีสเกิร์ตกลางให้เก็บ คิดเลนจะเข้าหลังไหมคิดเลนอยู่ไหน โหผัก3โอ้ my god เดี๋ยว my god my god โอ้โหตายด้วย เฮ้ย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 มันห้าวโอ้ my god มันห้าวแต่มันได้ โอ้โหเกมตรึงครับเกมตรึงโอ้โหเราทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้คลิปป่าก็หมดด้วยคลิปเลนก็ไม่มายินมาดัน ต้องค่อยๆฮะค่อยๆ หาดักฮะหาดัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกมมันเริ่มตึง มันเริ่มตึงเลี้ยวกลางผมน่าจะกันได้นะทิ้งเงาไว้ใกล้ๆป้อมก่อนดีกว่า ผมไม่กล้าไปเคลียร์เลยว่ะ ว่าจะทิ้งเงาไว้แต่แบบผมไม่กล้าไปเคลียร์ว่ะ เจอจับตายแน่ๆนี่เอางี้ดีกว่า เออเอางี้ดีกว่า เอางี้เอ้ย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  เฮ้ยสวยสวยสวย1 2 3 4 4แล้ว4 4เฮ้ย ปาดเข้าไป เออตายแล้วลาวิวเฮ้ยคิเลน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  อ้าวแทงผมเหรอ1 2เอ้ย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  อ้าวแทงผมเหรอ1 2เอ้ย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 โอ้กลับทันพอดี โอ้ยเรียบร้อยฮะคิเลนโอ้กลับทันพอดี เกือบแห้งมัน ตีเร็วก็เอาไม่อยู่นะฮะแต่ว่าจังหวะนี้ผมจะจบกลางเลยนะฮะจังหวะนี้ผมไม่รอแล้วนะครับผม ดูดลวดแป๊บดูดลวด <laughs> ดูดรวดอะไรครับดูดเลือดดิเฮ้ยเอ้ยคลิปมันเคลียร์ไม่หมด ยกเข้าไป คลิปมันเคลียร์ไม่หมดแล้วป้อมตีผมมันปิดป้อมแต่ไม่เป็นไรกูจะตีกูจะตี ตีอย่างเดียวตี ตี ตี เออตีโคตรไวสำหรับทารอนนะฮะ โอเคครับโอ้ยคะแนนอันดับ1ด้วย61ดาวนะฮะ ว้าวโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย